ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับ strategy เนี่ยแน่นอนว่ามันเสี่ยงทั้งระบบแน่นอน แต่ว่ากับ strategy เนี่ยเสี่ยงไหมคุณเจนเจ
เกมของ strategy คือผมว่าเขาน่าจะเป็นการ Bitcoin accumulation ล้วนๆ ก็คือว่าในมุมของเขาเนี่ย ถ้าเรามองไปถึง ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย Bitcoin มันจะไปถึงล้านหนึ่งแบบที่ Saylor เขาพูด ก็มีโอกาสที่อาจจะไม่ล่มเพราะว่าเขาระดมทุนมาเงินมาเยอะพอ ผมว่าเออ money management ค่อนข้างสำคัญนะครับในมุมนี้ก็คือว่าถ้าอย่างที่เราเห็นแล้วนะว่าตอน Bitcoin มันร่วงมันอาจจะร่วง ห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าไม่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ในวันหนึ่งแต่ว่าถ้า altcoin เนี่ยครับตัวที่ถ้ามันร่วงจริงก็คือเราต้องรับความเสี่ยงให้ได้ว่า altcoin เนี่ยมันร่วงทีวันหนึ่งก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไปได้เหมือนที่เราเห็นมาแล้วไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ มันจะจบไปกับ cycle นี้ หรือว่ามันคือเทรนด์ที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จะไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไป
ผมว่ายังไงก็ต้องน่าจะมี hard landing ให้เห็นนะครับในในมุมมองผมนะ
สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speaker ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event อย่างของ strategy นะคะที่เขาเบอร์หนึ่งและเขาก็คือหัวแถวของการทำ Bitcoin Treasuries นะคะก็ดูมีการวางแผนมาอย่างอรอบคอบอย่างดีนะคะ ราคาจะลงไปถึงไหนเขาก็อาจจะรับได้นะคะ แล้วเขาก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างจะสูงมากนะคะ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับ strategy เนี่ยแน่นอนว่ามันเสี่ยงทั้งระบบแน่นอน แต่ว่ากับ strategy เนี่ยเสี่ยงไหมคุณเจนเจ
ผมว่าเขาดีไซน์มาระบบถึงเอ่อ ยังไม่โดน test กันแต่ว่าดูดีไซน์ของเขามันก็ดีถึงระดับหนึ่งนะ แต่ว่าเกมของ strategy คือผมว่าเขาน่าจะเป็นมองเป็นการ Bitcoin accumulation ล้วนๆ ก็คือว่าในมุมของเขาเนี่ยถ้าเรามองไปถึง ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย Bitcoin มันจะไปถึงล้านหนึ่งแบบที่ Saylor เขาพูด ก็มีโอกาสที่อาจจะไม่ล่มเพราะว่าเขาระดมทุนมาเงินมาเยอะพอนั่นเอง แต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆเนี่ยมันน่าจะเกิดจากตัวเล็กๆมากกว่านอกจากว่าทุกคนจะไปนั่ง ไล่ attack ตัว strategy ตัวเดียวเนี่ยแล้วก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันในใน systematic risk ตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ strategy อีกมุมหนึ่งก็คือว่า เราก็อาจจะมองได้เป็นโอกาสเก็บ Bitcoin ในราคาถูกอีกรอบหนึ่งแล้วก็เป็น cycle ของมันแหละที่มันเกิดขึ้นในในโลกนี้ในโลกของคริปโตหรือว่าในโลกของ asset class ทั่วไปครับ ถามว่า bubble มันจะระเบิดไหมมันก็เป็นอยู่ในเราอยู่ใน boom and bust cycle อยู่แล้วครับมันมันก็ต้องเป็นไปตาม
ค่ะ
cycle ของมันอยู่แล้วครับ
งั้นคือถ้าจริงๆนะคะ ในฐานะที่คนที่ Insight นะคะอยู่ใน Industry จังหวะนี้เนี่ย คนที่มี position ในตลาด คนที่ลงทุนอยู่ในตลาดนะคะ หรือกระทั่งคนที่มองอยู่ข้างสนามแล้วคิดว่า bull run แล้วจะเข้าจะ Moonvember นะคะ หรือว่าจะเป็น Pumpcember ก็ตามเนี่ยนะคะ ควรจะ plan ยังไง ควรที่จะมีทั้ง mindset แล้วก็ money management ยังไง
ผมว่าเอ่อ money management ค่อนข้างสำคัญนะครับในมุมนี้ก็คือว่าถ้าอย่างที่เราเห็นแล้วนะว่าตอน Bitcoin มันร่วงมันอาจจะร่วง ห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าไม่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ในวันหนึ่งแต่ว่าถ้า altcoin เนี่ยครับตัวที่ถ้ามันร่วงจริงก็คือเราต้องรับความเสี่ยงให้ได้ว่า altcoin เนี่ยมันร่วงทีวันหนึ่งก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไปได้เหมือนที่เราเห็นมาแล้วไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็คือในการ portfolio เอ่อ allocation strategy ของเราอะครับเราก็ต้องดูว่าถ้าเราถือ Bitcoin ไว้เยอะก็อาจจะเป็นการปิดความเสี่ยงของเราหรือเปล่า แล้วก็ถ้า altcoin ของเราได้กำไรในจุดที่เราพอใจก็เป็นโอกาสที่จะ take profit ออกมาในบางบางส่วนก็ได้ ก็อาจจะมองว่าถ้าเรื่องของการเข้ามาในตลาดมันไม่ได้จุดที่ควรจะ all in แล้วกันผมพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่จุดที่ค่อยๆ accumulate หรือว่าถ้า accumulate ปุ๊บ เเป็นการ take profit เป็นบางส่วนก็ได้ ก็เป็นการ save เอ่อ portfolio ตัวเองในตอนนี้ออกไปก่อนนะครับในความ risk ที่มันจะเกิดขึ้นมานั่นเอง ครับ
ค่ะ แต่ว่าคือสำหรับถ้าจบในรอบนี้นะคะ คุณซันเจมองยังไงบ้าง คือถ้ามันมาถึงจุดที่เรียกว่าใกล้ peak แล้วเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยเราจะเห็นเหตุการณ์ที่เป็นข่าวร้ายหนักๆ จะเห็น Black Swan นะคะ จะเห็นจุดจบที่มันมีการระเบิดในหลายๆจุดนะคะ แล้วมันก็จะเสียหายอย่างหนักเลยทุกๆครั้งนะคะ เวลาจบของ บิตคอยน์ในแต่ละรอบเนี่ยมันมีคนเสียหายเยอะมากๆนะคะคุณซันเจมองยังไงรอบนี้มันจะ soft landing หรือว่า hard landing เราก็จะได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง
ผมว่ายังไงก็ต้องน่าจะมี hard landing ให้เห็นนะครับในในมุมมองผมนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะมีเรื่องของ speculation เข้ามาเยอะครับในตัว cryptocurrency นี่ก็ต้องยอมรับอยู่แล้ว แต่ hard landing เนี่ยเราก็เลยถึงบอกว่าเราต้อง money manage ของตัวเองได้ดี ถ้ามันไม่เกิด
ค่ะ
hard landing เรายังมีของอยู่เราก็ยังถือต่อไปได้นั่นเองก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย แต่ถ้าเรากำไรมาแล้วส่วนหนึ่งก็คือ อย่างที่ผมบอกก็คือว่าถ้าคุณซื้อ Bitcoin มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ราคาทุนคุณอาจจะ สองหมื่น สามหมื่น ถ้าคุณคูณไปก็ ทุนประมาณ สองสามหมื่นแล้วขึ้นมาถึงตอนนี้ก็ประมาณ สี่ สี่ เท่าเกือบเกือบห้าเท่าเนี่ย ผมว่ามันก็ return ที่มันค่อนข้างน่าพอใจมากๆนะในมุมหนึ่ง ถามว่าถ้าคุณจะมา all in ตอนนี้แล้วก็ เข้าตอน Bitcoin แสนกว่า แล้วไปขายที่แสนสองเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องแล้วกันผมมองอย่างนี้มากกว่า ก็คือมันเป็นจุดที่เราควรจะ
ค่ะ
de-risk ออกไปในส่วนหนึ่ง แล้วก็ accumulate profit แล้วเก็บ moon bag ให้ run ต่อมากกว่า นะครับ
และในระดับรัฐล่ะคะ เราก็ยังได้ยินเรื่องของ strategic reserve ของสหรัฐนะคะ แล้วก็ ล่าสุดเราก็เห็นหลายๆประเทศที่ดูเหมือนทยอยเก็บบิตคอยน์เข้ามานะคะ อยู่ในคลังสำรองจะเป็นเหตุผลเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่า geopolitics ก็ตามนะคะ คุณซานเจมองเทรนด์นี้ยังไง มันจะจบไปกับ cycle นี้ หรือว่ามันคือเทรนด์ที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จะไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไป
เออผมว่าคำถามที่เราอาจจะต้องถามก็คือว่า ใครจะเป็นคนซื้อบิตคอยน์คนต่อไปมากกว่า คือตอนนี้ที่เราเห็นคนซื้อบิตคอยน์กันจริงๆ ก็คืออ่ามี บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เริ่มซื้อแล้ว
ค่ะ
มีรัฐบาลสหรัฐเปลี่ยนจากบิตคอยน์ที่เขายึดมาเป็น strategic reserve แล้ว เขาจะเปลี่ยนมาเป็นการซื้อเลยหรือเปล่าเนี่ยผมว่ามันจุดจุดที่เป็นจุดเอ่อ turning point ก็ได้ถ้าเขาบอกเขาจะซื้อเนี่ยมันก็จะ drive speculation cycle ต่อไปแน่นอน
ค่ะ
แต่ถ้าเขาบอกเขาไม่ซื้อเพิ่มคำถามของเราโอเคเงิน อี ที เอฟ จะมาซื้อตอนนี้หรือเปล่ามากน้อยขนาดไหน inflow มันผมไปดู inflow มาล่าสุดก็ สาม เดือนหลังก็ยังดูค่อนข้างดีอยู่ เอ่อแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องไปดูว่าเอ่อ inflow ที่มาพวกนี้เขาจะขายตอนไหนเมื่อไหร่ แล้วก็ใครคือ net new buyer ของตัว asset class ตัวนี้มากกว่าในมุมนี้ ถามว่าถ้า ประเทศเล็กๆ หลายๆประเทศเนี่ยเริ่มเปลี่ยน reserve ของเขามาเป็นตัวเป็น bit เก็บเป็น Bitcoin เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัว Bitcoin นั่นเองก็เป็น value มันก็คงจะขึ้นไปบางส่วน แต่ถามว่า net new buyer จะมีใครมาอีกเนี่ยนั่นเป็น คำถามที่เราต้องคิดแล้วก็ตอบให้ได้มากกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ไม่ค่อยเห็น net new buyer แล้วเพราะสถาบันก็เริ่มมาส่วนหนึ่งแต่จะมาได้อีกหรือเปล่าเนี่ย นี่เราก็พูดยากนะครับว่ามันจะมาได้อีกมากน้อยขนาดไหน ในมุมของ รัฐบาลใหญ่ๆในแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะเก็บกันจริงๆหรือเปล่าแล้วเก็บมากน้อยขนาดไหนนั่นเองครับ